คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สี่สิบ วัน สู่ชีวิตที่มีชัยชนะอย่างครบบริบูรณ์ทุกด้าน วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ของ สี่สิบ วันแล้วนะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์เร้าใจให้ผม ไปอ่านหนังสือลูกาบทที่สี่ ข้อหนึ่งถึงสิบสาม เป็นตอนที่พระเยซูถูกมารซาตานทดลอง ในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลา สี่สิบ วัน สี่สิบ คืน ซึ่งเราจะมาใคร่ครวญเจาะลึกถึงกลอุบาย การทดลองของมารในสามอุบายนะครับ พี่น้องที่รักก่อนอื่นขออธิบายก่อนนะครับว่า การทดสอบและการทดลองต่างกันอย่างไร บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ คือการทดสอบจะมาจากพระเจ้านะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะล่อลวงให้เราทำบาป แต่ถ้าใครสอบผ่าน ก็จะเป็นผลดีคือจิตวิญญาณเข้มแข็งเติบโตขึ้นในความสัมพันธ์กับพระเจ้านะครับ เช่น ความเชื่อวางใจในพระเจ้า ก็จะเติบโตขึ้น ความรักมั่นคงในพระเจ้าก็จะเพิ่มพูนขึ้น และความหวังใจในพระสัญญาของพระเจ้าก็จะเต็มเปี่ยมมากขึ้นนะครับ แต่ว่าการทดลองนั้นมันจะมาจากมารซาตานนะครับ มีจุดประสงค์เพื่อที่จะ ล่อลวงยั่วยุให้เราทำบาป หรือหลงทางออกห่างจากพระประสงค์ของพระเจ้าไป แล้วก็ส่งผลให้ชีวิตเราเดี้ยง เช่น บางคนก็ไปติดยาเสพติด ติดหวย ติดพนัน เป็นหนี้ก้อนโต เจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงเพราะขาดวินัยการกินการใช้ชีวิต หรือ สามีภรรยานอกใจกันจนครอบครัวแตกแยกหย่าร้าง หรือทุจริตคอร์รัปชัน หรือบางคนก็รักสนุกเกินขอบเขต สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนเกิดจากมารซาตานมันแอบเข้ามา ปล้นฆ่าและทำลายชีวิตคริสเตียนเรานะครับ พระเยซูก็ถูกทดลองจากมารซาตานเช่นกันนะครับ แต่พระองค์เอาชนะได้ทุกครั้ง เฝ้าเดี่ยวเมื่อวานเรารู้แล้วว่าพระองค์เอาชนะด้วยเคล็ดลับสองอย่างคือ หนึ่ง โดยการเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ และสอง โดยการโต้กลับด้วยพระพระวจนะของพระเจ้า ดังนั้นคริสเตียนเราทุกคน เอ่อ เมื่อถูกทดลอง เราก็ควรทำแบบพระเยซูนะครับ ผมเองเป็นคริสเตียนมา ยี่สิบ กว่าปี ก็แพ้บ้างชนะบ้างสลับกันไป เมื่อ ทบทวนอดีตที่ผ่านมา ก็พบว่า ในช่วงที่แพ้การทดลอง ก็มักจะเกิดขึ้นตอนที่ไม่ได้ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ คือ แทนที่จะเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ ก็กลายเป็นเต็มเปี่ยมไปด้วยเนื้อหนัง แถมยังจดจำพระวจนะที่เป็นกระบี่พิชิตมารไม่ได้ซะอีก ช่วงนั้นชีวิตก็จะเดี้ยงไปนะครับ แต่ถ้าช่วงไหนติดสนิทกับพระวิญญาณ ภาวนาพระคำพระเจ้าทุกๆวัน ชีวิตก็จะกลับมาดีขึ้นนะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้เรามาใคร่ครวญเจาะลึกถึงยุทธอุบายของมารในสามข้อกันนะครับ เพื่อเราจะไม่เพียงพล้ำหลงกล ถ้าใครเดี้ยงไปแล้วก็อย่าตำหนิตัวเองจนเป็นโรคซึมเศร้าหรืออยากตาย แล้วก็อย่าไปขมขื่นต่อพระเจ้านะครับ แต่ให้รู้ตัวว่าโดนมารซาตานเล่นงานซะแล้ว และก็เอาใหม่ ตั้งหลักเริ่มต้นสู้ใหม่นะครับ พี่น้องที่รักซาตานมันจะไม่ได้มา ทดลองยั่วยุพระเยซูในวันแรกๆนะครับ มันมาในวันสุดท้ายของ สี่สิบ วัน เพราะมันก็จะรอให้ถึงจุดที่ พระเยซูวีคหรืออ่อนแอสุดๆซะก่อน ดังนั้นเวลามารซาตานจะมาล่อลวงคุณ มันจะไม่มาตอนที่คุณกำลังเข้มแข็งนะครับ แต่มันจะมาตอนที่คุณกำลังอ่อนแอ เช่น ในช่วงจังหวะชีวิตที่คุณกำลังขัดสนขาดแคลนสุดๆ หรือตอนที่คุณกำลังหิว หรือกระหาย อยากจะได้อยากมีอยากเป็นอะไรบางอย่างสุดๆ มันก็จะมายั่วคุณตอนนั้นแหละครับ คือตอนที่คุณกำลังมีความจำเป็นอะไรบางอย่าง หรือมีความปรารถนาอะไรบางอย่าง จนคุณอดทนรอคอยการจัดเตรียมการทรงนำจากพระเจ้าไม่ได้ มันก็เหมือนเอซาวที่อดทนรอพระพรสองเท่าของการเป็นลูกหัวปีไม่ได้ แล้วก็แพ้การทดลอง เพราะเห็นแก่ต้มถั่วแดงถ้วยเดียว ก็เลยพลาดไปจากการอวยพรของพระเจ้านะครับ คราวนี้เรามาดูการทดลองแรกของมารอยู่ในลูกาบทที่สี่ข้อสาม คือ มันก็มาท้าทายพระเยซูว่า ถ้าท่านเป็นบุตรของพระเจ้าจริงๆ ก็จงเสกก้อนหินให้เป็นขนมปังสิ จะได้กินแล้วก็หายหิว แล้วพระเยซูโต้กลับไปว่า พระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่ามนุษย์จะบำรุงด้วยอาหารอย่างเดียวไม่ได้ ต้องบำรุงด้วยพระวจนะทุกคำ ที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า พี่น้องที่รักตรงนี้เราก็ได้ใคร่ครวญกันไปแล้วเมื่อวานนะครับ ผมขอสรุปทบทวนอีกครั้ง คือการเสกก้อนหินเป็นขนมปัง ก็ไม่เห็นว่าจะบาปตรงไหนนะครับ พระเยซูก็เคยเสกน้ำเปล่าให้เป็นไวน์องุ่น แต่ว่าครั้งนี้พระเยซูทำไมไม่ทำ ไฮไลท์ก็คือ ถ้าพระองค์ทำ มันก็แปลว่าพระองค์เชื่อฟังมารนะสิครับ เรื่องอะไรจะไปเชื่อฟังมัน พระองค์จึงโต้กลับไปว่าเราต้องเชื่อฟังพระวจนะพระเจ้าเท่านั้น ซาตานรู้ว่าพระเยซูมีฤทธิ์อำนาจที่จะเสกก้อนหินเป็นขนมปังได้ มันจึงล่อลวงพระเยซูได้เรื่องนี้ ในขณะที่กำลังหิวจัดนะครับพี่น้อง คริสเตียนเราก็มักจะถูกล่อลวงให้ทำอะไรที่เป็นจุดแข็งของเรานะครับ หรือเป็นเรื่องที่เรามีความรู้มีทักษะความสามารถพิเศษ จนเราเย่อหยิ่งในเรื่องนั้นๆ พอหิวหรือกระหายอะไรขึ้นมา เราก็รีบด่วนลงมือทำทันที ด้วยความรู้ความสามารถของเรา เพื่อที่จะดับความหิวกระหายของเนื้อหนัง คือการหิวหรือกระหาย มันก็ไม่ได้ผิดบาปอะไรนะครับ เพราะว่าพระเจ้าสร้างเราเป็นมนุษย์ เราก็มีความจำเป็น หรือมีความต้องการทางร่างกาย แต่มันจะผิดพลาด ถ้าเราตอบสนองความต้องการของเนื้อหนัง ด้วยวิธีที่ผิด และในเวลาที่ผิด โดยไม่ได้ตรวจสอบกับพระวจนะพระเจ้า และไม่ได้ฟังเสียงพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ดี เมื่อการตัดสินใจของเราผิดพลาดไป มารู้ตัวอีกทีก็เดี้ยงไปซะแล้วนะครับ บางคนเดี้ยงแล้วเดี้ยงอีก ก็ยังไม่รู้ตัวว่าโดนมารทดลอง กลับหันไปต่อว่าพระเจ้าซะอีก พี่น้องที่รักผมเองก็เรียนจบปริญญาตรีวิศวะ ปริญญาโทบริหารไอที เมื่อหลายปีก่อนสมัยที่ผมเป็นผู้เชื่อใหม่ ผมก็เคยแพ้การทดลองลักษณะนี้บ่อยนะครับ เพราะว่าเย่อหยิ่งในความรู้ความสามารถของตัวเอง จึงไม่ได้บำรุงเลี้ยงตัวเองด้วยพระวจนะสักเท่าใด พอเดี้ยงไปแล้วจึงค่อยมารู้ตัวว่าแพ้การทดลองเรื่องนี้ เดี๋ยวนี้จะตัดสินใจทำอะไรผมก็จะช้าลงเยอะ ต้องระมัดระวังตรวจสอบกับพระวจนะพระเจ้าซะก่อน แล้วก็ใจเย็นๆ อธิษฐานแล้วก็รอฟังเสียงการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ คราวนี้มาดูการทดลองครั้งที่สอง ก็อยู่ในลูกาบทที่สี่ข้อห้าถึงหก ที่กล่าวว่า แล้วมารก็นำพระเยซูไปยอดเขาพระวิหาร และท้าทายพระเยซูว่า ถ้าท่านเป็นบุตรพระเจ้าจริง ก็จงกระโดดลงจากพระวิหาร แล้วพระเจ้าจะส่งทูตสวรรค์มาประคองไม่ให้ท่านกระทบหิน แต่พระเยซูโต้กลับไปว่า พระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าอย่าทดลองหรือท้าทายองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่าน ถึงตรงนี้ให้คุณกดสต็อปชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับว่า ครั้งนี้มารซาตานใช้ยุทธอุบายอะไรมาล่อลวง และพระเยซูเอาชนะได้อย่างไร ติ๊กตอก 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 ปิ้ง เอาละครับพี่น้อง ถ้าคุณได้รับเลม่าอะไรที่พระเจ้าตรัสกับคุณเป็นการส่วนตัว ก็จดลงสมุดเฝ้าเดี่ยวเอาไว้ทบทวนดูนะครับ สำหรับผม เลม่าที่ได้รับก็คือในครั้งนี้ ซาตานมันล่อลวงให้พระเยซูทำสิ่งที่อยู่นอกเหนือน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ และหลอกลวงว่า ถ้ากระโดดลงไปก็ไม่เป็นไรหรอกนา คุณเป็นลูกพระเจ้า พระเจ้าไม่ปล่อยให้คุณตายแน่ๆ พระเจ้าจะส่งทูตสวรรค์มาประคอง ไม่ให้คุณกระแทกหิน พี่น้องครับ ตรงนี้ก็เป็นกลอุบายที่มันชอบใช้นะครับ คราวนี้มันก็เปลี่ยนฉากใหม่ เมื่อล่อลวงในถิ่นทุรกันดารไม่สำเร็จ ก็เปลี่ยนกลอุบายมาล่อลวง ในฉากบนพระวิหาร ซึ่งมันก็เป็นสูตรเดียวกับที่ ซาตานมันก็ใช้ล่อลวงคริสเตียน ที่ไปโบสถ์และติดสนิทกับพระเจ้านะครับ แล้วบางคนก็ประมาทไม่เฝ้าระวังและอธิษฐาน เพราะคิดว่า ถ้าทำอะไรพลาดไป เดี๋ยวพระเจ้าก็จะยื่นมือมาประคองเอง พี่น้องครับผมเองก็เคยแพ้การทดลองลักษณะนี้นะครับ หลายปีก่อนผมเคยอธิษฐานขอเงินทุนแล้วก็ปรากฏว่า จู่ๆก็มีเจ้าหน้าที่แบงก์กับไฟแนนซ์แห่กันเลยนะครับโทรมาเสนอให้ผมกู้ แล้วผมก็หลงดีใจนะครับว่าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานแล้ว แล้วผมก็ตัดสินใจกู้มาลงทุนอย่างประมาทไม่ระมัดระวัง ซาตานมันมาล่อลวงว่า ถ้าพลาดอะไรไป เดี๋ยวพระเจ้าก็จะส่งทูตสวรรค์มาประคองเอง ดังนั้นผมตอนนั้นก็เลยไม่ได้ใจเย็นๆตรวจสอบกับพระวจนะและก็ไม่ได้ ฟังเสียงการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในที่สุดก็เดี้ยงติดกับดักหนี้สินไปหลายปี จนแทบไม่มีเวลาอ่านพระคัมภีร์เฝ้าเดี่ยว เพราะเจ้าหนี้ก็โทรมาตามยิกๆทุกวันนะครับ แต่ขอบคุณพระเจ้าตอนนี้ก็ผ่านมาได้แล้ว จึงมีประสบการณ์มาแบ่งปันนะครับ ขอหนุนใจพี่น้องว่าเวลาคุณอธิษฐานขอสิ่งใด บางครั้งมันก็ดูคล้ายๆพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐาน แต่คุณต้องระวังอย่าประมาทรีบร้อนนะครับ อย่าคิดว่าลุยเลย เดี๋ยวถ้าพลาดแล้วพระเจ้าก็จะยื่นมือมาประคองให้เอง คุณควรจะเช็คกับพระวจนะและอธิษฐานขอการทรงนำให้ชัดเจนซะก่อนนะครับใจเย็นๆ เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นการทดลองที่มารส่งมาล่อลวงให้ชีวิตคุณเดี้ยงไปก็ได้นะครับ แบบที่มารมันก็มายั่วยุให้พระเยซูกระโดดลงจากพระวิหาร โดยมุสาว่าเดี๋ยวพระเจ้าจะส่งทูตสวรรค์มารับ ไม่ให้กระแทกหินเองนั่นแหละครับ คราวนี้มาดูการทดลองที่สามอยู่ในลูกาบทที่สี่ข้อแปดถึงสิบนะครับ ครั้งนี้ซาตานก็เปลี่ยนฉากใหม่นะครับ พาพระเยซูไปยอดเขา ให้มองเห็นอาณาจักรของโลกที่โอ่อ่าตระการตา แล้วมันก็ล่อลวงให้พระเยซูกราบนมัสการมัน แล้วมันก็จะยกอาณาจักรทั้งหมดให้ พระเยซูโต้กลับไปว่าไอ้ซาตานไปให้พ้น จงนมัสการพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว ถึงตรงนี้ให้คุณกดสต็อปและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับว่า ตอนนี้มารใช้ยุทธอุบายอะไรมาล่อลวงพระเยซู และพระเยซูเอาชนะอย่างไร ติ๊กตอก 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 ปิ้ง เอาละครับ ถ้าคนได้รับเรมาอะไรก็จดไว้ทบทวนภายหลังนะครับ สำหรับผม ผมได้รับเรมาคือฉากนี้ ซาตานก็เอาเรื่องทรัพย์สินเงินทอง อำนาจและความสำเร็จใหญ่โตทางฝ่ายโลกมาล่อนะครับ เพื่อที่จะให้พระองค์เลิกที่จะคิดด้านฝ่ายวิญญาณ เลิกคิดที่จะมาไถ่บาปให้ชาวโลก ตามแผนการของพระเจ้า แต่พระเยซูไม่หลงกลมัน ก็เอาชนะโดยยึดมั่นที่จะนมัสการและเชื่อฟังพระเจ้าผู้เดียวเท่านั้น พี่น้องครับผมเองก็เคยถูกทดลองเรื่องนี้นะครับ เมื่อหลายปีก่อน ช่วงที่ผมเข้ากระบวนการสร้างสาวก กำลังฝึกฝนเป็นหัวหน้ากลุ่มเซลล์ แล้วก็เป็นครูสอนชั้นผู้เชื่อใหม่ ปรากฏว่าก็มีโอกาสดีๆทางธุรกิจเข้ามาเยอะมากเลย จนทำให้ผมเผลอคิดไปว่าพระเจ้าอวยพรมากมายแล้ว และผมก็ประมาทไม่ได้เช็คกับพระวจนะ แล้วก็ไม่ได้ใจเย็นๆรอฟังเสียงการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วก็มีช่วงชีวิตหนึ่งที่ผมก็เลยเผลอเอาเวลาไปทุ่มเทคว้าโอกาสทางการขยายธุรกิจ จนละเลยงานของพระเจ้า สุดท้ายก็เดี้ยงไปทั้งงานของพระเจ้าและธุรกิจ พอรู้ตัวแล้วว่าโดนมารทดลอง จึงรีบหันกลับมาจดจ่อกับพระเจ้าใหม่ แล้วก็ค่อยๆดีกลับคืนมานะครับ พี่น้องที่รักอันที่จริงพระเจ้าก็มีพระประสงค์และก็มีแผนการที่จะอวยพรให้คริสเตียนเรามั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้วนะครับ อับราฮัมก็มั่งคั่งร่ำรวย โยเซฟก็ได้เป็นถึงนายรถนายกรัฐมนตรีของอียิปต์ กษัตริย์ดาวิดก็รวย กษัตริย์โซโลมอนก็ยิ่งรวยที่สุดในโลก ดังนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณมาเป็นคริสเตียนแล้วคุณจะยากจนไปตลอดชีวิตหรอกนะครับ เพราะว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนก็อยากจะให้ลูกมีชีวิตอัตคัดขัดสนจริงไหมครับ พระเจ้ารักเราก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับ พระองค์ก็อยากจะให้คริสเตียนเราร่ำรวยมั่งคั่งมีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถเป็นท่อพระพรไปสู่คนอื่นได้มากมาย แต่ว่าพระเจ้าก็อยากให้เราเอาเวลามาแสวงหาพระองค์ก่อนนะครับ แล้วพระองค์ก็จะเพิ่มเติมให้เองภายหลัง พระองค์ไม่ได้อยากจะให้เราไปลุ่มหลงกับความร่ำรวยมั่งคั่งนะครับ พระองค์จะอวยพรให้เราร่ำรวยมั่งคั่ง แต่ไม่ใช่ให้เราไปลุ่มหลงกับความร่ำรวยมั่งคั่งนะครับ ดังนั้นพระอยากพระองค์ก็จึงอยากจะให้เราขยันศึกษาพระคัมภีร์ติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ซะก่อน เพื่อที่จะรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจให้เป็นเหมือนพระเยซูก่อน แล้วพระองค์ก็จะอวยพรให้ภายหลัง โดยที่เราก็ไม่เสียคนด้วยนะครับ แต่ว่าไอ้เจ้ามารซาตานมารู้จุดอ่อนคริสเตียนเรา มันก็จะแอบย่องมาเสนออะไรให้เรารีบไขว่คว้าความสำเร็จทางโลกเอาไว้ก่อน เราจะได้ออกห่างจากพระเจ้า แล้วก็พลาดไปจากพระพรที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้แล้ว ดังนั้นผมขอหนุนใจว่าให้คุณอดทนใจเย็นๆ เอาเวลามาเข้ากระบวนการสร้างสาวกซะก่อน มันก็แค่ปีเดียวเอง ถ้าคริสตจักรคุณไม่มีกระบวนการสร้างสาวก และ คุณสนใจก็ทักมา คุยกันได้นะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี Big Big สี่เจ็ดเจ็ด บี ไอ จี บี ไอ จี สี่เจ็ดเจ็ด คือพวกเราก็เรียนหนังสือในโรงเรียนกันตั้งสิบเป็นสิบสิบปี แล้วแค่เอาเวลามาเรียนพระคัมภีร์เฝ้าเดี่ยว พัฒนาความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์แค่ปีเดียวเอง มันไม่ได้ใช้เวลาอะไรมาก แล้วคุณก็จะเข้มแข็งมีชัยชนะการทดลองทุกรูปแบบได้นะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณสังเกตให้ดีนะครับ เมื่อพระเยซูชนะ การทดลองครบทั้งสามด้านแล้ว จึงจะเริ่มออกทำภารกิจรับใช้พระเจ้านะครับ ดังนั้น ถ้าคุณกำลังคิดจะเริ่มรับใช้พระเจ้าในด้านฝ่ายวิญญาณนะครับ ไม่ใช่ด้านฝ่ายโลก ด้านฝ่ายโลกคือการรับใช้ในโบสถ์เช่น ช่วยทำอาหาร ช่วยเป็นปฏิคมต้อนรับ ช่วยจัดโต๊ะเก้าอี้ ไอ้เรื่องแบบนี้คุณก็รับใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นการรับใช้พระเจ้าด้านฝ่ายวิญญาณ เช่น ประกาศข่าวประเสริฐสร้างสาวก เป็นพี่เลี้ยง หรือเป็นหัวหน้ากลุ่มเซลล์ เป็นครูสอนรวี ผมขอหนุนใจให้คุณระวังการทดลองของมารซาตานให้มากๆนะครับ อย่าเผลอประมาทไปคิดว่ารับใช้พระเจ้าแล้วเดี๋ยวพระเจ้าจะดูแลและอวยพรเอง ซึ่งที่จริงพระเจ้าก็จะอวยพรอยู่นะครับ แต่ว่าฝ่ายคุณ คุณก็จำเป็นต้องขยันท่องพระวจนะเพื่อจะได้มีอาวุธต่อสู้กับมาร แล้วก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตลอดเวลาด้วยนะครับ มีผู้รับใช้พระเจ้าหลายคนชีวิตเดี้ยงไปเพราะประมาท ไม่รู้เท่าทันเล่ห์กลของมาร พอเดี้ยงแล้วแทนที่จะรู้ตัวว่าโดนมารหลอก กลับหันไปขมขื่นต่อพระเจ้าซะอีก ก็เพราะไม่เข้าใจยุทธอุบายของมารนี่แหละครับ เอาละครับถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน ให้พิมพ์เลขหนึ่งหรือสองหรือสามลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ คำถามคือ คุณเคยแพ้การทดลองข้อใดมาแล้วบ้างครับ พิมพ์เลขหนึ่งถ้าเคยแพ้การทดลองข้อหนึ่ง พิมพ์เลขสองถ้าเคยแพ้การทดลองข้อสอง พิมพ์เลขสามถ้าเคยแพ้การทดลองข้อสาม พิมพ์เลขสี่ถ้าคุณเคยแพ้การทดลองทุกข้อ ผมจะอธิษฐานเผื่อคุณนะครับ พิมพ์เลขศูนย์ ถ้าคุณไม่เคยแพ้การทดลองใดๆเลย ผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เอาละครับพี่น้องพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปกับชาวยิวต่อนะครับมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับชาวยิวในขณะที่ต้องวนเวียนในถิ่นทุรกันดารต่อไปอีก ตั้งสามสิบแปดปี มีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นและพวกเขาตอบสนองอย่างไร และพระเจ้าทำอย่างไรกับพวกเขา มัน ก็จะเป็นคำตอบในการดำเนินชีวิตคริสเตียนของคุณและผมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ขอพระเจ้าอวยพรครับ